แต่หนึ่งส่วนครับที่สำคัญมาก ๆ อย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ นั่นก็คือซอฟต์แวร์นั่นเอง ซอฟต์แวร์นี้มีการอัปเกรดใหม่ครับ ที่จะจบทุกปัญหาของการติดตั้งแก๊ส ซอฟต์แวร์นี้มันดีอย่างไรครับพี่เอส
ในตัวเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการเก็บประวัติข้อมูลรถนี่คือ หนึ่ง ลูกค้าติดตั้งชื่ออะไรทะเบียนรถอะไรเลขคัสซีรถอะไรถูกเก็บบันทึกไว้ปกติอาจจะเก็บไว้ในกระดาษแต่อันนี้เก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์นี่คือหมวดที่หนึ่งนะครับหมวดที่สองเนี่ยอุปกรณ์เกี่ยวกับ part number ทุกชิ้นที่ติดตั้งนะครับจะมี unique serial code ของใครของมันอุปกรณ์ทั้งสวิตช์นาฬิกาหัวฉีดหม้อต้มแยกประเภทเลยนะครับพอได้ตัวนี้เป็นข้อมูลของอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งจะถูกเอาไว้อีกในในหนึ่งกล่องอีกตัวหนึ่งก็คือตัวที่การที่แยก Unique ไอ ดี ของแต่ละอุปกรณ์เลยนะครับอุปกรณ์ที่เป็น part number ในการติดตั้งเนี่ยถูกแยกกันแล้วก็ ต้องสแกนลงระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับคือการจัดเก็บถ้ามันอยู่ในที่เดียวกันเนี่ยมันจะ provide ไปให้ใครใช้ก็ได้ครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวพิเศษที่ไม่เคยมีมาก่อนปัญหาที่จะแก้ในเรื่องนี้เลยก็คือว่า ชุดอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สเนี่ยส่วนมากจะแปะ serial sticker เอาไว้นะครับที่ผ่านๆมานะครับจะถูกส่งไปให้อู่บางทีอยู่ที่อู่อยู่แล้วสามเดือนปีหนึ่งสองปีอันนี้เราไม่เห็นแต่ปริ้นนับวันจากการที่กล่อง อี ซี ยู Activate คือเปิดกล่องครั้งแรกต่อให้ของจะอยู่ในสต็อกเท่าไหร่ไม่ได้สำคัญนะครับวันที่เปิดกล่อง warranty จะเริ่มนับจากวันนั้นนี่คือหมวดที่อยู่เกี่ยวกับการเก็บประวัตินะครับไอตัวที่สามเนี่ยครับ นอกจากมี Connect อี ซี ยู มี Connect ของ Personal Data ของลูกค้า Personal ของรถต่างๆแล้วนะครับก็ยังจะมีเกี่ยวกับเรื่องของว่าอู่ไหนเป็นคนติดตั้งพอสายจูนของปริ้นที่ได้ไปเนี่ยครับแต่ละอู่ที่ได้ไปเนี่ยจะมีรหัสของตัวเองนะครับมันจะถูกบันทึกไว้ว่าใครเป็นคนเปิดกล่องคนแรกนะครับแล้วอู่ไหนเป็นคนทำคนแรกนะครับอันนี้คือคือข้อมูลอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวของผู้ติดตั้งส่วนเวลาของการใช้งานเนี่ยครับการเก็บข้อมูลในการใช้งานแต่ละครั้งเนี่ย ทุกครั้งที่เสียบสายจูนระบบตัวนี้จะถูกต่อขึ้นในเซิร์ฟเวอร์ของปริ้นจะทำให้เห็นว่ารถคันนี้ถูกเสียบสายจูนไปแล้วกี่ครั้งโดยใครวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่และทำอะไรลงไปในนั้นบ้างนี่คือเรื่องที่ไม่เคยเกิดมาก่อนนะครับอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือทุกครั้งเวลาที่ช่างนะครับเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยในรถคันนี้ที่ถูกมีข้อมูลทั้งหมดแล้วแต่เกิดการแก้ปัญหาหรือจะการเปลี่ยนกรองแก๊สหรือว่าจะการ maintenance อะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีในระบบคลาวด์ส่วนมากจะเต็มที่ก็จะจดในกระดาษซึ่งจะเอาไปไว้ในเก๊หน้ารถลูกค้าแล้วลูกค้าก็ทำหายดังนั้นมันจะไม่เห็นประวัติย้อนหลังเลยทีนี้ช่างสามารถกด send snapshot นะครับก็คือทำอะไรไปบ้างกับรถคันนี้เมื่อไหร่อย่างไรแล้วกด send ปึ้งมันจะขึ้นไปในเซิร์ฟเวอร์ดังนั้นเวลารถคันนี้ไม่ว่าจะวิ่งไปไหนในทั้งประเทศเนี่ยนะครับถูกเข้าไปในระบบอู่ที่มีสายจูนปริ้นจะสามารถเห็นทั้งหมดเลยว่าคนก่อนหน้าทำอะไรไว้แก้ไขอะไรไปแล้วบ้างสิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับในนามของเราที่เป็นผู้นำเข้าในระบบใหญ่สามารถเห็นข้อมูลตรงนี้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องรถอยู่กับเราเราสามารถ login เข้าไปแค่ รหัส register ของกล่องจะสามารถเห็นเลย นี่จะเป็นครั้งแรกครับที่เราสามารถเห็นข้อมูลรถที่เกิดปัญหาแบบเฉพาะโดยที่ไม่ต้องเอารถเข้ามาไว้ในระบบ ซึ่งอันนี้ครับมันจะเป็นข้อดีของการรวบรวม ผลประโยชน์กับลูกค้าก็คือเป็นเรื่องของการรับประกันอุปกรณ์ครับไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันว่าอะไรยังไง มีการตรวจเช็คผ่านอู่ว่าเอาตรงนี้อาจจะเกิดปัญหานะเกิดปัญหาแล้วก็ทำเคลมได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับจะทำให้มันประหยัดทั้งเวลาแล้วก็ทรัพยากร แล้วก็รวบรวมข้อมูลทั้งหมดขึ้นมาให้ดูด้วย อันนี้อยู่ในหมวดแค่ part ของการเก็บประวัติเท่านั้นครับ
นี่คือดีมากจริงๆนะ เพราะว่ามันไปแก้ไขปัญหาของการต้องบอกว่าเราต้องสุ่มอะเมื่อก่อนต้องสุ่มทำครับ ณ วันนี้ซอฟต์แวร์ทำให้คำนี้หายไปมีแต่ความที่แน่นอนและก็ตรงจุดทันที
โดยสิ่งที่จะทำให้เกิดเรื่องเมื่อกี้ที่พูดมานะครับมันจะต้องมีเมื่อกี้เราเก็บแค่ประวัติทั้งหมดในการติดตั้งนะครับ ในการที่จะวิเคราะห์รถได้เนี่ยถึงบอกว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนี่ยคือมีอยู่อีกสองเรื่องนะครับหนึ่งคือข้อมูลของอุปกรณ์และปัญหาที่เกิดในอุปกรณ์แก๊สนะครับสองก็คือปัญหาข้อมูลที่เกิดในตัวรถอุปกรณ์แก๊สเนี่ยในระบบแก๊สทุกยี่ห้อจะมีการเช็ค Error Code ได้อยู่แล้วแต่การเช็ค Error Code ตรงนั้นต้องมาที่ร้านครับดังนั้นเวลาเกิดปัญหาแล้วนะครับแต่ลูกค้าไม่ได้เข้ามาที่ร้านพอเข้ามาที่ร้านโค้ดนั้นหายแปลว่าร้านไม่เห็นครับแต่ต่อไปนี้เวลาที่เกิด Error Code ในอุปกรณ์แก๊สเช่นอย่างหัวฉีดสายหลุดสายหลวมขั้วแบตเตอรี่ไม่ดี ที่ผ่านมามันไม่เคยเก็บไว้ให้ครับพอมันมาถึงมันหายแล้วช่างก็ ไม่เจอต้องกลับแต่ตอนนี้มันจะถูกบันทึกไว้ที่กล่องครับจนกว่าที่จะเข้ามาที่ร้านแล้วเอามาเสียบสายจูนต่ออินเทอร์เน็ตครั้งแรกมันจะอัพข้อมูลทั้งหมดที่มันเก็บไว้ในกล่องขึ้นในระบบคลาวด์โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ช่างเป็นคนกรอกเพราะปัญหาอีกอันนึงก็คือช่างจะไม่ได้กรอกนะเพราะฉะนั้นพอเสียบปุ๊บมันจะโยนปัญหาขึ้นไปทั้งระบบเลยทีนี้ในเรื่องของอุปกรณ์แก๊สเนี่ยการติดตั้งแก๊สที่ถูกต้องเนี่ย มันจะต้องบวกกับเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์ด้วยในระบบเครื่องยนต์รถยนต์เนี่ยจะมีปลั๊กตัวหนึ่งเรียกว่าปลั๊ก โอ บี ดี นะครับตัว โอ บี ดี เนี่ยจะทำสัญญาณสองเส้นสื่อสารแล้วก็จะมีโชว์เรื่องไฟ engine ดังนั้นปัญหาอีกที่ลูกค้าเจอประจำก็คือเกิดไฟ engine แต่ไม่รู้ว่าไฟ engine นั้นคือโค้ดอะไรในเมื่อปริ้นสามารถต่อเชื่อมเข้ากับในระบบของ โอ บี ดี CAN ของรถยนต์ได้แล้ววันที่เกิดไฟ engine ตัวนั้นปริ้นจะ tag ไว้ในกล่องด้วย เหมือนกันฮะพอเวลาเข้ามาที่อู่อัปเกรดขึ้นไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ ช่างสามารถเห็นได้ว่าเกิดปัญหาของรถและเกิดปัญหาของอุปกรณ์แก๊สอย่างไรดังนั้นครับความแม่นยำมันจะเกิดสูงสุดครับเราจะทำให้ทุกอย่างลดเวลาแล้วข้อมูลจะถูกไว้เก็บในระบบคลาวด์ต่อให้ช่างคนนั้นไม่เก่งอาจจะมีเจ้าของลงมาช่วยเปิดดูตอนหลังได้หรือว่าวันนั้นหน้างานของช่างที่ทำยังไม่เก่งแต่คนที่เก่งกว่าจะคอยดูอยู่ได้ครับ
คราวนี้เราจะมาดูกันครับว่าระบบ โอ บี ดี ของ Prins นั้นเขาต่างจากอันอื่นอย่างไรบ้าง
ครับระบบ โอ บี ดี เนี่ยหลายๆคนจะเคยได้ยินคำว่าชุดแก๊สที่เป็นระบบ โอ บี ดี ระบบ โอ บี ดี มาเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะครับในยุคคำว่า โอ บี ดี นะครับหลายคนจะตีความว่า มันคือการปรับแต่งค่าเชื้อเพลิงแบบอัตโนมัติเวลาที่เชื้อเพลิงหนาไปมันจะปรับให้บางลงเวลาที่มันบางไปมันจะปรับให้หนาขึ้นดังนั้นระบบ โอ บี ดี สมมติว่านี่คือเส้นที่สมบูรณ์ครับมันจะวิ่งผ่านเส้นนี้ตลอดเวลาแต่ปัญหาคือระบบ โอ บี ดี เหล่านั้นถูกสร้างมาเพื่อแก้ปัญหา เกิดปัญหาแล้วถึงค่อยไปแก้และในระบบการแก้เวลาที่คุณเหยียบคันเร่งไปนะฮะสมมติเชื้อเพลิงบางช่างจูนมาไม่ดีจูนบาง บางเสร็จปุ๊บ อี ซี ยู ต้องส่งค่าไปที่กล่อง อี ซี ยู อี ซี ยู ค่อยส่งไปที่หัวฉีดถ้าหัวฉีดชุดแก๊สนั้นไม่ได้เร็วพอนะครับมันก็จะค่อยๆปรับช้าแต่ตอนที่มันกำลังจะปรับไปหาจุดที่สมบูรณ์ลูกค้าถอนคันเร่งไม่ต้องการเชื้อเพลิงแล้วมันก็เลยทำงานแบบไม่เคยสมบูรณ์ตลอดเวลาเพราะมันเกิดมาเพื่อแก้ไขปัญหาครับแต่ในระบบ โอ บี ดี ของ Prins เนี่ยถูกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โอ บี ดี ของ Prins เนี่ยลิงก์เข้าไปที่รถนะครับแล้วก็เอาข้อมูลของรถที่เป็นเรียลไทม์ขึ้นมาไว้ในระบบ track นะครับดังนั้น โอ บี ดี ที่เรากำลังพูดหมายถึงเอาข้อมูลมาทั้งหมดเพื่อวิเคราะห์ทำให้ไม่เกิดปัญหาไม่ใช่ว่าเกิดปัญหาแล้วค่อยไปแก้ในตัวปริ้นมีไหมฮะมีถ้าทำมาแล้วไม่สมบูรณ์แล้วให้มันปรับมีครับแต่เราไม่เปิดฟังก์ชันนั้นเพราะเราสามารถทำให้มันสมบูรณ์ก่อนที่มันจะเกิดปัญหาได้ครับแล้วก็หัวข้อใหญ่ๆย่อยๆของระบบ โอ บี ดี ของ Prins เนี่ยจะมี โอ บี ดี ขึ้นมาหลายตัวไม่ใช่แค่การเอาค่าดึงขึ้นมาแค่เรียลไทม์ แต่ Prins สามารถเอาค่า โอ บี ดี ที่เป็นเรียลไทม์เนี่ยเก็บไว้ใน Data Log นะครับอันนี้คือพูดถึงก่อนที่จะจูน Data Log ของ Prins เนี่ยถูกบันทึกไว้เป็น Excel และถูกเก็บบันทึกค่าไว้ทุกๆ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีแปลว่าหนึ่งวินาทีเนี่ยจะเก็บ สิบบรรทัด นะครับส่วนหนึ่งบรรทัดที่ Prins เก็บได้เนี่ยจะมี Data Log อยู่ที่ สามสิบหก ข้อมูลในหนึ่งหน้าการ log หนึ่งครั้งจะเก็บได้ห้าหน้าเท่ากับเก็บได้หนึ่งร้อยแปดสิบข้อมูล ถ้านับแล้วหนึ่งวินาทีจะสามารถเก็บค่าพารามิเตอร์ได้ หนึ่งพันแปดร้อย พารามิเตอร์
หนึ่งวินาที
ในหนึ่งวินาทีที่เก็บไว้ใน Excel เราสามารถ provide ค่าข้อมูลตรงนี้ออกมาเป็นกราฟได้เพราะในขณะที่เสี้ยววินาทีในการจะทำไฟล์จูนละเอียดเนี่ยฮะถ้าคุณไม่มีข้อมูลขนาดเนี้ยคุณจะวิเคราะห์สิ่งนั้นไม่ได้ดังนั้นเราสามารถเก็บข้อมูลที่มีความแม่นยำสูงนะครับแล้วมาดูย้อนหลังผ่านในระบบของซอฟต์แวร์เพื่อมาพลอตเป็นกราฟและแก้ไขตรงนั้นให้ถูกจุดนี่คือ โอ บี ดี ที่ไม่ใช่แค่ โอ บี ดี นะครับคือเราเอาค่าข้อมูลเรียลไทม์ตรงนั้นเอามาไว้ในระบบได้ด้วยการ log ไฟล์ของในระบบแก๊สทั่วไปส่วนมากจะ log ได้แค่ค่าของอุปกรณ์แก๊สเท่านั้นแต่พออุปกรณ์ของปริ้นนี่คือจุดต่างไปดึงข้อมูลเรียลไทม์ของรถเก็บมาไว้ใน log ด้วยดังนั้นมันจะทำงานทั้งอุปกรณ์ และในระบบรถยนต์มันจะวิเคราะห์ทั้งสองอย่างไปพร้อมกันครับตัวนี้อีกสำคัญก็คือเขาเรียกว่าฟังก์ชันที่เป็น โอ บี ดี Fix โอ บี ดี Fix คืออะไรฮะ ในรถรุ่นเก่าๆเนี่ยไฟ engine เนี่ยฮะมันจะถูกโชว์ขึ้นในไฟดวงนั้นของรถยนต์เนี่ยมันจะมีโค้ดเป็น สองพัน กว่าตัวใน สองพัน กว่าตัวนั้นเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นตัวไหนจนกว่าเราจะเอาย้อนเข้ามาดูในระบบ ดังนั้น โอ บี ดี ของ Prins ที่เป็น โอ บี ดี Fix เนี่ยสามารถลบโค้ดตัวนั้นได้ด้วยการระบุโค้ดยกตัวอย่างเช่นมันเกิดโค้ดที่ไม่จำเป็น อย่างเช่นโค้ดที่ catalytic บางทีรถที่ใช้ไปนานๆอาจจะเกิดโค้ดนี้ที่การเปลี่ยน catalytic ให้โค้ดนี้หายจำเป็นต้องเปลี่ยนเงินระดับหมื่นกว่าถึง สองหมื่น บาท แต่โค้ดตัวนี้ไม่ได้จำเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยปริ้นสามารถเอารหัสโค้ดทุกตัวใส่ไปในระบบ และบอกว่าถ้าโค้ดตัวนี้ขึ้นให้ทำอะไรต่อ เช่น หนึ่ง ลบเลย หรือ สอง ไม่ต้องโชว์ เหตุผลทำไมต้องทำระบุแบบนี้ครับ เพราะถ้าบางทีร้านแก๊สไปตัดหลอดสายไฟออก แปลว่าโค้ดอีก หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าตัวที่จะขึ้น มันจะไม่เห็นครับ ดังนั้นปริ้นสั่งลบได้ในโค้ดเฉพาะที่กำหนด และสร้างเงื่อนไขว่าจะลบด้วยการที่ลบเลย หรือลบตอนวิ่ง หรือลบตอนจอด หัวข้อนี้แนะนำไว้ให้ใช้กับโค้ดที่ไม่จำเป็นเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยพอโค้ดเกิดตรงนี้ปุ๊บ การลูกค้าใช้อุปกรณ์แก๊สรุ่นเก่า บางทีแทนที่จะเอาตังค์ไปเปลี่ยนไอ้ตัวนี้เป็นหลาย ๆ หมื่น เอาตังค์มาอัปเกรดชุดใหม่แบบนี้ ได้ฟังก์ชันนี้ไปฟรี ๆ เลย
อย่างในระบบ โอ บี ดี เนี่ยนะครับของ Prins เนี่ยนะฮะเลือกได้ว่าอะไรที่ควรจะเห็นอะไรที่ไม่ต้องเห็น เราไม่ได้ตัดทั้งระบบ ฉะนั้นเนี่ยคุณยังเห็นถึงเขาเรียกว่ารูปแบบของเครื่องยนต์ เห็นถึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ เห็นถึงความปลอดภัยของเครื่องยนต์ แต่ยังไม่จบเช่นกันมีดีกว่านี้อีก
ในระบบอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า condition นะครับ Prins สามารถสร้าง condition ได้ทั้งหมด สิบสอง condition คือสร้างเงื่อนไขเข้าไปผูก ด้วยการเอา โอ บี ดี เข้ามาลิงก์ด้วย ในเมื่อมันอ่านได้เรียลไทม์แล้วนะครับ Prins สามารถทำการปรับจูนหรือแก้ไขปัญหา ด้วยการให้สั่งให้ฮาร์ดแวร์ของอุปกรณ์แก๊ส แก้ไขปัญหาณจุดนั้น เช่น โอ บี ดี อ่านได้ว่าถ้าสมมติถึงอุณหภูมิที่มันเกิดความร้อนสูง อาจจะจ่ายเชื้อเพลิงให้จนเครื่องดับ คือสร้างเงื่อนไขในเงื่อนไขคือเป็นการจูนไม่ใช่การจูนเชื้อเพลิงให้สมบูรณ์ การจูนหนาจูนบางไม่ใช่แล้วฮะพอเข้ามาในเทคโนโลยีตรงนี้ได้ มันเป็นการจูนแบบเขียนโค้ด แบบเขียนเงื่อนไข ถ้าถึงจุดนี้จะสั่งให้อันนั้นและทำอันนี้เพิ่ม คือมันเป็นการเขียนโค้ดจริง ๆ ก็คือที่เนี่ยมันอยู่ที่ว่าใครเข้าใจ ถ้าจะบอกว่าใช้ เอ ไอ ในการคำนวณในการสร้างเงื่อนไขของรถแต่ละรุ่นที่มีความซับซ้อนสูงขึ้น อันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ มันอยู่ที่ใครจะกำหนดเงื่อนไขตรงนั้น มันเป็นอัลกอริทึมที่สามารถอิสระในการสร้างได้เลย ดังนั้นในการทำรถจำเป็นต้องมีคนมีประสบการณ์ แต่คนที่ไม่มีประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องไปลองผิดเหล่านั้นครับ เพราะว่าเราจะฝังค่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในซอฟต์แวร์จูนที่อยู่ในออนไลน์ อู่แค่กด ตึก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 จบได้ฟังก์ชันและได้อัลกอริทึมของรถรุ่นนั้นไปด้วยเลยในระบบครับ
นั่นหมายถึงว่าทางคุณเอสเนี่ยได้เตรียมทุกอย่างไว้ให้หมดแล้ว
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยดีที่สุดแล้วนะฮะให้กับผู้ที่ใช้รถ
ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือตัว Error Code ที่ขึ้นส่วนมากคุณก็จะเห็นแค่ว่าไฟ Engine ตัวนี้ขึ้น มันก็แค่บอกว่าขึ้นตัวนี้ แต่สิ่งที่ปริ้นทำในระบบ โอ บี ดี เนี่ย ลูกค้าขับอยู่ยังไม่ได้วิ่งเข้ามาที่ร้านนะครับ เกิดไฟ engine ตรงนี้ขึ้น ไม่ได้บอกว่าแค่ขึ้นโค้ดตัวนี้ครับ บอกว่าขึ้นเมื่อไหร่ณเวลาไหนกี่โมง นะครับ วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อุณหภูมิเชื้อเพลิงเป็นยังไง อุณหภูมิแก๊สเท่าไหร่ อุณหภูมิหม้อต้มเท่าไหร่ มีข้อมูลอีกเกือบ สามสิบ กว่าตัว ในวันที่โค้ดเกิดณเวลาจุดๆนั้น เหตุผลแบบนี้เพื่ออะไรฮะ เพื่อให้วิเคราะห์องค์ประกอบทั้งหมดว่ามันขึ้นเพราะอะไร ตัวนี้เป็นเรื่องสำคัญ อีกสิ่งหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยก็คือฟังก์ชันนี้สำคัญมากๆนะครับ ก็คือ จะสามารถเช็คได้ว่าเกิด misfire ที่สูบไหน เช่น หัวเทียนตัวไหนไม่ไม่จุดระเบิด หัวเทียนเสื่อมหรือยัง คอยจุดระเบิดตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่า ไม่ได้แค่เช็คแบบนั้นนะครับ มันสามารถเก็บย้อนหลังได้เลย ที่สำคัญครับตัวฟังก์ชันที่เป็น โอ บี ดี เนี่ยมันเกิดนวัตกรรมขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คือฟังก์ชันที่เอาไว้เช็คแบตเตอรี่หรือระบบ misfire นะครับ การที่ระบบแก๊สเนี่ยมีปัญหาคือเรื่องระบบจุดระเบิดนะครับ จะเป็นหัวเทียนหรือคอยจุดระเบิด เต็มที่เราต้องรอให้ปัญหาเหล่านั้นเกิดก่อน เช่นมันเสียแล้วจนใช้ไม่ได้จนเครื่องสั่น เราถึงจะรู้ แต่ตัวนี้ของ Prins ครับสามารถเก็บ Data ไว้ตลอดที่รถวิ่งเนี่ยสามารถบอกได้ว่าตั้งแต่วิ่งไปเนี่ยเกิด misfire ที่สูบหนึ่ง สามสิบเจ็ด ครั้ง ครั้งที่สูบสองเท่าไหร่ สูบสามเท่าไหร่ สูบสี่เท่าไหร่ ดังนั้นเราจะโฟกัสแม่นขึ้นว่าหัวฉีดมีปัญหาไหม อุปกรณ์คอยจุดระเบิดมีปัญหาไหมไอ้ตัวนี้เราจะเอาให้ลูกค้าดูได้เลย ไม่ต้องนั่งทะเลาะกัน และหลาย ๆ ที่พอเห็นใช้ประสบการณ์เก่าว่าแบบนี้น่าจะเป็นที่คอยนะ น่าจะเป็นที่หัวเทียนนะ ต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ ซึ่งหลาย ๆ ครั้งเราเปลี่ยนสิ่งที่ไม่จำเป็นเยอะเกินไป ซึ่งมันจะกลายเป็นค่าใช้จ่ายของลูกค้า ตัวนี้จะบอกได้และก็สามารถลบและล้างใหม่ได้ แล้วก็ในตลอดที่สมมุติว่าคุณวิ่งในหมื่นกิโลเนี่ยมันจะเก็บนับ มันเขาเรียกว่าระบบเขาก็คือนับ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  จนมาถึงอู่ปุ๊บเราจะเห็นเลยว่ามันเกิดกี่ครั้ง ดังนั้นตัวเนี่ยฮะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ทำให้การ maintenance ต้นทุนของลูกค้าต่ำลงและแม่นยำขึ้นด้วยครับ
เวลาจะมาหาหมอครับ หมอจะถามว่าอาการเป็นยังไง นั่นนะฮะใจความสำคัญ ที่สำคัญแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยเอ้ยเราสงสัยว่ารถมันเป็นแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับนะฮะพอมาหาหมอปุ๊บเนี่ย คนที่เป็นเจ้าของรถ ก็เหยียบไปแล้วมัน มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบเดิมอื่น ๆใด ๆ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมลองดูนี่ครับ เปิดฝากระโปรงรถมาไปลื้อตามหานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สอง วันก็แล้ว สาม วันก็แล้ว สี่ วันก็แล้ว ห้า วันก็แล้ว แต่แบบนี้ เขาจะมี report หมดเลย ฉะนั้นหมอก็จะรู้ว่า อ๋อ แป๊บเดียวครับพี่ เดี๋ยวจัดการให้ครับ ปัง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 จบ What นี่แหละฮะคำว่า the best quality premium innovation ที่อยู่ในอุปกรณ์ของ Prins
ปริ้นก็จะมีฟังก์ชันในซอฟต์แวร์ที่เอาไว้แก้ปัญหาเยอะมากนะครับที่ที่หลาย ๆ ยี่ห้อไม่มี ยกตัวอย่างเช่นคือ Dead Time Gas นะครับในในการจูนรถที่เป็น standalone ในกล่อง standalone จะมีฟังก์ชันพวกนี้นะครับแล้วก็มันคือถ้าให้พูดให้เข้าใจง่ายคือ การจูนแก๊สแบบชดเชยโวลต์แบตเตอรี่คือสมมติอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับสมมติไฟอ่อนมา สิบสาม เนี่ยช่วงเนี้ยหัวฉีดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือจะเป็นแก๊สเนี่ยมันจะมีปัญหาในจุดนี้คือมันจะจ่ายเชื้อเพลิงบาง ตัวน้ำมันก็มีนะฮะแต่ใน อี ซี ยู ของน้ำมันเนี่ยมีฟังก์ชันพวกนี้อยู่แล้ว แต่ฟังก์ชันของแก๊สที่ผ่านมาไม่เคยเห็น ดังนั้นพอปริ้นมีตัวนี้มันจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาของรถที่คอมแอร์ตัดต่อ แล้วรอบไฟกระชาก ตอนที่เป็นน้ำมันเนี่ย อี ซี ยู น้ำมันชดเชย รอบก็ไม่ได้สั่นเยอะ แต่พอกระชากปุ๊บรอบสั่นเยอะพอตอนติดตั้งแก๊สปริ้นมีฟังก์ชันนี้ด้วยนะครับดังนั้นไอ้ตัวพวกนี้จะเข้าไปแก้ปัญหารถประเภทอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีพวก Yaris หนึ่งจุดสอง ตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นปัจจุบัน เจอปัญหานี้เยอะมาก แล้วก็มีปัญหาเรื่องเครื่องสั่นบ้าง แล้วก็ในระบบรถที่เป็นมาตรฐาน วี วี ที ไอ ของ Toyota ณเวลานี้ถูกเปลี่ยนเป็น generation ที่ สาม แล้ว นั่นหมายถึงว่าเวลาที่มันเกิดจังหวะแคมบิดตัดต่อคอมแอร์ตัดต่อ คือปริ้นกำลังเอา condition ทุกเงื่อนไขเข้ามาให้เห็น และสร้างซอฟต์แวร์เข้าไปเพื่อแก้สิ่งนั้นครับ การชดเชยโวลต์แบตเตอรี่เนี่ยจะทำให้รอบคอมแอร์ตัดต่อไม่สั่น ชดเชยแก๊สให้สมบูรณ์ได้ ตอนที่จังหวะมันบางเราสามารถจ่ายเข้าไปให้สมบูรณ์ได้เพราะปริ้นเห็นทุกอย่าง ตวตัวนี้จะเป็นเงื่อนไขที่สำคัญในฟังก์ชันที่เป็น daytime gas หรือฟังก์ชันที่เป็นชดเชยโวลต์แบตเตอรี่ครับ
เวลาที่เราเงียบไปไม่ใช่ไปไหนเลยครับ เพราะว่าเราทำสิ่งนี้อยู่นะฮะ และณวันนี้เนี่ยนะครับผู้นำเข้าอุปกรณ์ติดตั้งแก๊สปริ้นในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอย่างคุณเอสเนี่ยนะครับเขาก็ศึกษาและก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ลูกค้าทุกคนได้รับมาตรฐานที่ดีที่สุด นี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่คุณได้ยินนั่นเองครับ ยังมีมากกว่านี้อีกเยอะเลยฮะ ผมได้ยินมาว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับรถไฮบริดเองเนี่ยเขาก็จะสามารถติดตั้งแก๊สได้ และระบบอะไรที่เหมาะกับเขาหรือว่าใช้งานกับรถไฮบริดได้ดี
หลายๆคนมีความเข้าใจผิดว่ารถไฮบริดติดตั้งแก๊สไม่เหมาะนะครับ ทีนี้สิ่งที่ที่ผ่านมานะมันก็เคยติดตั้งได้ ตอนใช้น้ำมันนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นใช้แก๊ส แต่พอระบบเป็นไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะก็จะไม่ได้ยุ่งกับระบบแก๊สเลย
ครับ
แต่เวลาพอเหยียบคันเร่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ย solenoid ข้างหลังจะเปิดมันจะมีเสียงดังแต๊กแต๊กซึ่งระบบทั่วไปจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัวปริ้นตัวนี้ครับมีระบบฟังก์ชันที่สำหรับรถไฮบริดโดยเฉพาะ นั่นหมายถึงว่าเวลาที่เหยียบคันเร่งไปปุ๊บ solenoid เปิดจะไม่มีเสียงแต๊กตรงนั้นเลย ส่วนระบบกลไกต่างๆ เทคโนโลยีทั้งหมดที่ปริ้นมีอยู่ก็สามารถใช้ได้ แต่ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเหมาะกับไฮบริดจะไม่มีเสียงให้รำคาญใจ อย่างตัวที่เราทำ ที่เราเรามีรถอยู่แล้วที่เป็นเวฟไฟเป็นไฮบริดหรือว่าเป็น ตระกูลพวกแคมรี่ที่เป็นไฮบริดเนี่ยรถเก๋งมันก็จะง่ายเวลาแตะปุ๊บถังมันอยู่ข้างหลังเสียงจะไม่ค่อยได้ยินนะครับแต่ถ้าเป็นรถตู้อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ที่ถังอยู่ในรถเนี่ยฮะแล้วก็อยู่ในห้องโดยสารเนี่ย มันจะมีเสียงต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมันก็อาจจะทำให้รำคาญได้ ฟังก์ชันนี้จะไม่ทำให้เกิดเสียงนั้น แล้วก็จะดีไซน์ให้เกิดตอนที่เปลี่ยนระหว่างแบตเตอรี่ไปใช้ไฟฟ้า จะทำให้รอบตรงนี้กระชั้นชิดเข้ามาอีกนะครับมันจะจะดีต่อเครื่องยนต์และดีต่อระบบเกียร์แล้วก็ระบบไฟฟ้าของรถยนต์ที่เป็นระบบไฮบริดด้วยครับ
เรามาพูดถึงเรื่องอื่นๆกันดีกว่านะครับ อย่างเช่นฟังก์ชันของเขาต่างๆ มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างครับพี่เอส
ตัวที่เน้นที่แตกต่างจากระบบแก๊สทั่วไปนะครับแล้วก็จะช่วยเสริมให้มันเกิดความประหยัดเชื้อเพลิงได้เพิ่มขึ้นก็คือฟังก์ชันที่เรียกว่า เอส ซี โอ คือ Fuel Cut Off ครับในระบบของ
อืม ครับ
อี ซี ยู รถทั่วไปเนี่ยเวลาที่เราเหยียบคันเร่งไปเนี่ยหัวฉีดแก๊สมันก็จะยกนะฮะแต่ตอนถอนคันเร่งเนี่ยมันจะตัดเชื้อเพลิงทิ้งอันนี้คือ
ครับ
Fuel Cut Off คือตรงตัว
ครับ
คือฟังก์ชันที่ตัดเชื้อเพลิงทิ้ง
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยพอปริ้นเนี่ยใช้ระบบนิเวศใน Ecosystem ที่เป็นหัวฉีดค่อนข้างดีอุปกรณ์ค่อนข้างดีดังนั้นซอฟต์แวร์จะเกิดประสิทธิภาพสูงต่อเมื่อถูกใช้ร่วมกันกับอุปกรณ์แก๊สที่เหมาะสมที่ปริ้นเลือกมาในระบบเท่านั้นนะครับทุกๆครั้งที่เราถอนคันเร่งเนี่ยมันจะมีเชื้อเพลิงในส่วนเกินเวลามันจ่ายเชื้อเพลิงไปปุ๊บเนี่ย ถ้าเราใส่ฟังก์ชัน Fuel Cut Off เข้าไปเนี่ยมันจะตัดเชื้อเพลิงในส่วนเกินได้ทุกๆครั้งที่เราถอนคันเร่ง
อืม
นี่คือกลยุทธ์ที่เหตุผลว่าทำไมยี่ห้อปริ้นถึงประหยัดได้มากกว่าระบบของทั่วไปครับ
แต่ฟังก์ชันต่างๆ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่าจะมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับที่ทำให้คนใช้รถนั้นนะฮะสะดวกมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะมีอะไรอีกครับพี่เอสครับ
ฟังก์ชันที่เรียกว่า Open Loop Control นะครับหลายๆคนคงเคยได้ยินคำว่า Closed Loop นะครับ
ครับ
Closed Loop เนี่ยคือการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินนะครับที่เป็นแก๊สโซลีนเนี่ย จะมีระบบที่ควบคุมด้วยเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งควบคุมเพื่อให้ lambda เนี่ยเท่ากันหนึ่งนะครับคือส่วนผสมเนี่ยจะสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาไม่ได้แรงที่สุดนะครับแต่ว่าเอาไว้ให้เพื่อเกิดมลพิษน้อยสุดแต่รถบางรุ่นเนี่ยครับจะเหยียบคันเร่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพัน รอบถึง สี่พัน รอบนะครับก็จะอยู่ในฟังก์ชัน Closed Loop ก็คือจะสามารถดู short trim long trim ได้
ครับ
ไม่ว่าจะจูนยังไงมันก็จะดึงกลับมาไว้เป็นส่วนผสมที่สมบูรณ์ตลอดเวลาแต่พอเวลารถที่ kick down เนี่ยครับมันจะเข้าสู่ฟังก์ชัน Open Loop Control Open Loop เนี่ยมันจะจ่ายเชื้อเพลิงหนา หนาเลยหนาแบบหนาเยอะเลยแต่มันจะจ่ายเป็นสมมุติว่ารถบางรุ่นกำหนดที่รอบ สี่พัน หลังจาก สี่พัน สี่พันห้าร้อย ห้าพัน มันจะหนาหนาแบบหนาไปเลยซึ่งบางครั้งเนี่ยในจุดๆนั้นเนี่ยมันเชื้อเพลิงหนาเกินไปพอมันหนาเกินไปพอมันเป็นระบบแก๊สเนี่ยบางทีการจูนเชื้อเพลิงหนาจึงมีโอกาสทำให้เกิดวาล์วยันได้ด้วยดังนั้นตัวที่ปิ้นทำเนี่ยก็คือ Open Loop Control สามารถเข้าไปควบคุมจังหวะที่ Open Loop และจ่ายแก๊สแบบ เค แมป เลือกชดเชยตามตารางเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่พิเศษมากๆครับ